กำลังใจให้น้องคอปเตอร์ณัฐกรค่ะสำหรับยายสิทธิ์นะคะมื้อนี้มาเว้าถึงน้องคอปเตอร์จักหน่อยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่น้องได้มาขึ้นเสียงวิหคอย่างต่อเนื่องนะคะ กระแสดราม่ากระแสทางบวกทางลบมีหมดพี่น้อง แล้วมื้อนี้มาให้กำลังใจน้องก่อนเลยว่า น้องคอปเตอร์เป็นอะไรที่น่าสนับสนุน เป็นเด็กน้อยที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอีกผู้หนึ่งพี่น้องคะสำหรับตัวยายสิทธิ์เองนะคะ รักเสียงวิหคพี่น้อง เชื่อมั่นในบุคลากร เชื่อมั่นในผู้นำของเสียงวิหคทุกคนกะคือสรุปง่ายๆ รักทุกคนที่เป็นเสียงวิหค เพิ่นฮักไผเฮาก็มักนำเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเชื่อมั่นในผู้บริหาร เชื่อมั่นว่าเพิ่นมีความสามารถที่จะดูแลหรือคัดเกลาทุกคนให้มีอีหยังที่ดีขึ้นให้มีอย่างแน่นอนยายสิทธิ์เชื่อมั่นแบบนั้น แล้วมื้อนี้พี่น้องยายสิทธิ์ต้องขอบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นไม่ไม่ค่อยได้มาทำข่าวน้องคอปเตอร์นะแต่พอน้องคอปเตอร์มาอยู่เสียงวิหค ทุกวันนี้ยายสิทธิ์ต้องทำข่าวน้องคอปเตอร์ควบคู่กับน้องอ๊ะอายควบคู่กับองค์กรหมอลำเสียงวิหคทุกคน เพราะว่ายายสิทธิ์ชอบเสียงวิหค จบบ่พี่น้องยายสิทธิ์ชอบแบบนั้นถ้าผู้ใดบ่มักบัดที่นี่พี่น้อง มาพูดถึงกรณีที่ไม่ชอบมันว่าด้วย เอฟ ซี ของเสียงวิหคด้วยแม่ๆของน้องอ๊ะอายแล้วคือ ชื่นชอบสนับสนุนทุกคนที่เป็นเสียงวิหค ตั้งแต่ยายสิทธิ์มาเฮ็ดข่าวน้องคอปเตอร์ ได้มีคอมเมนต์แปลกๆเข้ามาพี่น้อง คอมเมนต์แปลกๆเข้ามา เออแบบว่าย้ายว่าซั่นไม่ต้องเอาเด็กคนนี้มาทำข่าว ไม่ต้องเอาเด็กคนนี้มาลงเลย ไม่ชอบเลย เด็กคนนี้พะนะ อ้าวพี่น้อง เป็นหยังคือสิมาบงการชีวิตข่อยบัดที่นี่ อ้าวข่อยมักของข่อยแหมเจ้าว่ามักเจ้ากับบ่เบิ่งตัวเนาะทำไมอ่ะ ไม่ชอบตรงไหนอ่ะน้องออกจะน่ารักน้องออกจะได้เดียงสาน้องออกจะแบบพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นเด้น้องออกจะน่ารัก พี่น้องเอ้ยสำหรับคอปเตอร์ ความพยายามสูงหลาย คนที่เก่งอยู่แล้วน่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเด้แต่คนที่ไม่เก่ง คนที่ชอบร้องเพลงผิด ร้องเพลงเพี้ยน ร้องเพลงเสียงไหล แต่ก็ไม่หยุดพัฒนานี่สิควรสนับสนุน แม่นบ่พี่น้อง โอ้ยข่อยได้ยินเราข่อยก็ซูนเด้วางซีดีพี่น้อง ไม่ชอบเลยย้าย อย่าเอามาลงหน้าเฟซฉัน ฉันเกลียดเด็กนักร้องคนนี้จังพะนะ โอ้ยเงึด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 สมองผู้ใหญ่มึงดูพี่น้อง ว่าแหม ข่อยก็อดบ่ได้แล้วพี่น้อง ว่าสิปล่อยผ่านอยู่เด้แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเด้แบบนี้พี่น้องบอกว่า รักและสงสารน้องมากๆค่ะว่าซั่นพี่น้องสำหรับอ่า เอฟ ซี นะคะ คุณท้าวรฉิมงามเนี่ยออกสื่อได้เลยพี่น้องเพิ่นบอกว่า รักและสงสารน้องมากๆค่ะสั่นพี่น้องอ่าอย่างท่านนี้ก็บอกว่า ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อถ้ามีมารยาทดีพอไม่ต้องมาคอมเมนต์ประกาศธาตุแท้ของตนเอง ศูนย์ว่ะว่าสั่นพี่น้องมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงย้ายบ่อยจังครับ ที่นี่จะอยู่ได้อีกไหมนอก็ต้องลองเบิ่งพี่น้อง ทุกเวทีเพิ่นให้โอกาสทั้งนั้นแหละ แล้วก็การไปการมาของศิลปินนักร้อง เป็นเรื่องธรรมดาให้คิดส่ำนั้นเด้อพี่น้องอยู่ได้เท่าใดก็ส่ำนั้นเมื่อปรับเปลี่ยนการโยกย้ายของศิลปินช่วงปิดฤดูกาลเป็นเรื่องธรรมดาบ่ต้องไปดราม่าบ่ต้องไปว่าหยังพี่น้องบ่แม่นเฉพาะคอปเตอร์ที่ย้ายหันย้ายนี่ทุกคนหลายคนพร้อมที่ต้องโยกย้ายปรับเปลี่ยนอาเวทีที่เจ้าของคิดว่าจะเหมาะสม แต่ขอให้อย่างเชื่อมั่นอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง มองใดที่บุญสมพงษ์กันนั่นแหละ จะอยู่ได้ มองใดที่บ่คันถึงเวลามองใดที่แบบว่า บางเวทีก็อาจจะเป็นแค่อ่า ทางผ่านนะพี่น้องอืมขึ้นเพื่อทดลองเจ้าของเป็นทางผ่านเพื่อที่จะให้มาถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นของเราอ่ะ ต้องเชื่อมั่นแบบนั้นพี่น้องต้องมองโลก ดีจักหน่อยมาสร้างหามยายสิทธิ์แบบว่าต้องเอาข่าวน้องมาลงพะนะ ป๊าดโถยายสิทธิ์กับบ่นี่แหละพี่น้อง ยายสิทธิ์กับบ่เงินได้ล่ะ ผู้เดียวนึงน่ะ มาบอกยายสิทธิ์อ่ะ แต่คนที่ชื่นชอบเยอะแยะพี่น้องบ่ได้อ่อนซ้อนเด้ศูนย์คือกันได้ไปจังสร้างอีหยังมากมายน้องคือได้บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังให้แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็คือจังทำมาหากินตั้งหน้าตั้งใจทำงานเนาะพี่น้อง คนที่รักเยอะแยะ มันเกิดอะไรขึ้นน้องคอปเตอร์ สู้ๆนะลูก คนเก่าอีกแล้ว คนเก่าออกมาบอกอีก ถ้าเอามาลงอีกฉันจะ คิดเงินคุณที่เอา มาลงตรงที่ของฉัน หมายความว่าไง คนเก่าอีกแล้วพี่น้อง ออกซื้อได้บ่นอนนี่นอซื้อศูนย์แท้ เปิดหน้าคักได้พี่น้องนี่แหม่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 พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ เปิดหน้าพร้อม แล้วก็ผู้เก่าอีกเขามาคอมเมนต์ต่อมานี่อีกบอกว่า ถ้าเอามาลงอีกฉันจะคิดเงินคุณที่เอามาลงตรงที่ของฉันพะนะ เอา มองได้มองของเจ้าละบาดนี่ เออแล้วก็มียิ่งมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเพราะมีคนคิดแบบคุณกับเด็ก อืมพี่น้องมาทำความเข้าใจกับ บุคคลท่านนี้พี่น้องได้เขามาคอมเมนต์นะสามคอมเมนต์ติดต่อกันเลยคนเดียวกันนี่แหละพี่น้องมีชื่อมีอะไรชัดเจนมาก นะคะคอมเมนต์แรกบอกว่าไม่ชอบอย่าเอามาลงหน้าเฟซฉันฉันเกลียดเด็กนักร้องคนนี้อันนี้คือคอมเมนต์แรกของท่านนี้นะคะมาฟังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเอามาลงอีกฉันจะคิดเงินคุณที่เอามาลงตรงที่ของฉันอันนี้คอมเมนต์ที่สองคอมเมนต์ที่สามพี่น้อง ไม่ชอบค่ะ อย่างยิ่งว่าสั่น อืม สามคอมเมนต์ติดต่อกันที่ ออกมาคอมเมนต์ในทางลบพี่น้อง โอ้โหอะไรของคุณเนี่ยคุณจะเอาอะไรกับเด็กข่อยมาหึมางอสมองเจ้าแท้ สำหรับคอปเตอร์ ยายสิเห็นน้องเนาะพี่น้องค่ะเห็นน้องมีความตั้งใจเห็นน้องมีความพยายามยายสิประสงสารเด้ สงสารเด็กน้อยเด้คือแบบ บ่ดีกับพยายามที่สิเฮ็ดอยู่นี่แหมพี่น้องบ่มีผู้ใดดีมาแต่เกิดดอก สำหรับข่อยเนี่ยบ่ต้องร้องเพลงหรอกเว้าข่อยยังลิ้นพันอยู่นี่พี่น้องมันเฮ็ดยากอยู่เด้สิให้ถูกใจเจ้าของเจ้านั่นลองมาจับไมค์ร้องเพลงเป็นศิลปินคือน้องเฮ็ดได้คือเขาบ่สำหรับยายศิลป์แล้วคือยอมเด้อยกมือบายเลยเพราะว่าเฮ็ดบ่ได้นั่งเว้าส่ำนี้ยังลิ้นพันกัน เฮ็ดคลิปก็ตัดแล้วตัดอีกพี่น้องเพราะหยังเว้าบ่ชัด นี่ล่ะความสามารถของคนบ่เท่ากันอย่าสิเอาอีหยังมาตัดสินชีวิตคนอื่นเอาเจ้าของให้ดีก่อนก็แล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้น้องคอปเตอร์ณัฐกรสู้ๆเชื่อมั่นว่าหนูอยู่ตรงนั้นอะไรทุกสิ่งอย่างต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าเสียงวิหกเป็นสถานที่ที่ เคาะเกลา คนให้มีคุณภาพ จำไว้ส่ำนี้แหละค่ะ